สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีห่างหายกันมาประมาณสักสิบกว่าวันกับคลิปสิบอันดับราคาพระเครื่องที่หลายคนไม่รู้ราคาเป็นพระที่มีอยู่จริงในบ้านหลายๆคนเนี่ยมักจะไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่บางคนอาจจะไม่รู้จักเป็นพระที่มีสภาพคล่องเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยและหลายคนไม่รู้ว่ามีราคาพระที่ผมคัดมาเนี่ยอย่างที่เกริ่นกันมาทุกคลิปทุก อี พี อยู่แล้วอาจจะไม่ได้เป็นพระที่แพงหลักล้านหลักแสนด้วยคอนเซปต์เดิมของเราพระแบบนั้นบางทีเพื่อนๆฟังไป สองแสน คนเนี่ยอาจจะมีประโยชน์แค่ประมาณสักสามสิบคนสี่สิบคนเพราะว่าเป็นพระที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหรืออะไรก็แล้วแต่พระที่คัดมันจะเป็นพระหลักพันแล้วก็พระหลักหมื่นที่ไม่ได้โอเวอร์แล้วก็เป็นพระที่ปุถุชนทั่วไปไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เป็นพระที่พบเจอได้ทุกบ้านเป็นพระที่ออกจากวัดมาไม่แพงแล้วก็เป็นพระที่มีโอกาสเจอเป็นพระมรดกของเราแล้วก็เป็นพระที่เก็บเก่าไว้สมัยก่อนณปัจจุบันนี้มีราคาบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักแต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่หรือบางคนรู้ว่าเล่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ทราบว่าณปัจจุบันนี้ตอนนี้ที่เราฟังกันเล่นหากันเท่าไหร่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นคลิปส่งท้ายก่อนปีใหม่เพราะเดี๋ยวก่อนปีใหม่ช่วงวันหยุดที่ผมหยุดยาวสิบกว่าวันใกล้ๆสิ้นเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคมผมจะปล่อยเป็น อี พี เป็นคลิปอื่นๆมาช่วงระหว่างที่ผมหยุดสิบกว่าวันผมก็จะ on air เป็นคลิปอื่นที่ไว้ดูกันในช่วงที่เราไม่ได้เจอกันในช่วงที่เราไม่ได้มาหากันหรือว่าขาดการติดต่อกันเนี่ยมันจะได้มีอะไรที่ได้ดูหรือระลึกถึงกันในส่วนนี้ผมก็จะละไว้แค่คลิปนี้แล้วก็จะไปเจอกันอีกทีช่วงปีใหม่เลยผมโอเคพอสมควรพอสังเขปนะครับผมอันดับที่หนึ่งพระเนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้มีตะกรุดด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นตะกรุดด้านหลังแบบนี้เขาเรียกหลังตะกรุดทองคำมันจะมีหลังตะกรุดเงินหรือว่าไม่ฝังตะกรุดด้วยแบบนี้เป็นหลังตะกรุดทองคำก็ถือว่ามีราคาสูงกว่ารุ่นอื่นๆหลวงพ่อเกษมเนี่ยหลายคนรู้จักอยู่แล้วหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วแต่หลายคนเนี่ยก็ไม่ทราบว่ารุ่นไหนเล่นแพงเดี๋ยวรุ่นไหนเล่นถูกบางรุ่นเล่นสามร้อยบางรุ่นเล่นร้อยนึงบางรุ่นเล่นเป็นแสนงงไปหมดไม่รู้ว่ารุ่นไหนเล่นแพงเล่นถูกเอาอย่างนี้แล้วกันหลวงพ่อเกษมเนี่ยมีเล่นหลายรุ่นเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่ารุ่นอะไรไม่ทราบแต่ผมเรียกของผมเนี่ยพระผงรูปเหมือนพิมพ์เตารีดขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้นิยมสุดเล่นหากันประมาณ หมื่น บวกลบอาจจะ หมื่นสี่พัน อาจจะ หมื่นสามพัน อาจจะ แปดพัน อาจจะ เจ็ดพัน ไม่ต้องไปตื่นเต้นเพราะว่าในช่วงรอบปีนี้หลวงพ่อเกษมท่านราคาขึ้นรุ่นย่อยๆราคาขึ้นตามไปด้วยก็เลยติดตามราคาที่มันจะเอากันแม่นยำแบบเป๊ะปะมันพูดยากเพราะว่าในทุกวันเนี่ยมีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงดังนั้นเอาแค่พอเป็น guideline อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปแข่งว่าเอ้ยมันเท่าไหร่ยังไงเอาแค่พอรู้เป็นสังเขปจะได้ไม่ผิดราคาหรือจะได้ไม่ต้องถูกไปหรือแพงไปจดจำภาพจดจำราคาไว้ให้ดีนะครับผมไปกันต่อที่อันดับสองกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่องค์นี้เป็นพระ basic ไม่ใช้คำว่าแทบทุกบ้านก็จะโอเวอร์ไปแต่เจอบ่อยมากก็หลวงพ่อคูณเนี่ยจะเจอแทบทุกบ้านบางคนอย่างที่บอกว่าสับสนงงไปหมดหลวงพ่อคูณเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวไม่เล่นเอาไปขายเดี๋ยวเซียนบอกไม่เล่นเดี๋ยวบางรุ่นรุ่นนู้นเล่นแพงเล่นถูกหลวงพ่อคูณเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าท่านทำวัตถุมงคลหลายรุ่นเป็นร้อยเป็นพันรุ่นเวลาเจอไม่ต้องไปตื่นเต้นหลวงพ่อคูณเป็นพระที่ดังมากแต่ว่าพระที่เล่นหากันจริงๆแล้วก็มีสักห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากสามร้อยรุ่นจากห้าร้อยรุ่นที่ถือว่าเล่นหากันชาวบ้านเนี่ยจะมักจะตื่นเต้นผมพูดอย่างนี้ก่อนว่าพระที่ผมคัดมาไม่ได้หมายความว่าจะต้องแพงอย่างเดียวอาจจะเป็นพระที่ถูกกว่าที่เราคิดด้วยหลวงพ่อคูณชาวบ้านเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าเอ๊ะหลวงพ่อคูณเจอมักจะตื่นเต้นเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงเอาว่าไม่ต้องไปตื่นเต้นจดจำภาพจดจำราคาไม่รู้ว่าราคาขึ้นหรือลงยังไงแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้เวลานี้ขายกันอยู่ สามพัน บาทบวกลบกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณเป็นก้นเงินแบบนี้เก๊ค่อนข้างเยอะนะเสริมค่อนข้างเยอะนอกจากเรื่องราคาแล้วก็จดจำไว้ด้วยว่าแท้หน้าตาแบบนี้องค์อ้วนๆแบบนี้ให้ดูไว้เก๊เยอะมากแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะเข้าใจผิดเจอแล้วก็จะคิดว่าแท้เอาว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิด สามพัน บาทบวกลบ สองพันแปดร้อย สามพันห้าร้อย สวิงอยู่ประมาณนี้ขายดีๆอาจจะ สี่พัน แต่เอาว่าเราชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเอาแค่ว่าเป็น guideline พอ สามพัน บาทบวกลบไปกันต่อที่อันดับที่สามสมเด็จวัดราชนัดดาพิมพ์ใหญ่องค์จริงเนี่ยขนาดเท่าประมาณฝ่ามือเขาเล่นเป็นหลวงพ่อกวยเสกจะจริงจะเท็จยังไงผมมิอาจทราบได้ตรงนั้นเป็นเรื่องวิชาการและผมไม่ถนัดผมถนัดซื้อถนัดขายเจ้าของมาจากกรุงเทพทำงานอยู่กองสลากไม่ทราบเลยว่าพระองค์นี้มีราคาหรือเปล่าวันนั้นผมไปซื้อหลวงปู่ทิมเป็นพระของสามีที่สะสมไว้ตัวพี่ผู้หญิงเนี่ยรู้จักแต่หลวงปู่ทิมแล้วก็ขายแต่หลวงปู่ทิมว่าโอ้โอเคปู่ทิมองค์นี้แสนหนึ่งองค์นี้แปดหมื่นองค์นี้เจ็ดหมื่นซื้อกันมาสี่แสนกว่าบาทแต่ผมไปเจออย่างเงี้ยขายได้ประมาณ สองพัน บาทบวกลบเป็นพิมพ์ใหญ่แต่พระเนี่ยมักจะกระเทาะชำรุดองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ผมเจอสี่สิบกว่าองค์ซื้อมา เจ็ดหมื่น จากที่เจ้าของตั้งใจจะขายแต่หลวงปู่ทิมผมถึงได้บอกว่าคนไม่รู้เนี่ยก็ไม่รู้พระในเมืองไทยเราเนี่ยมีเล่นหลักร้อยวัดหลักพันเกจิบางคนส่วนใหญ่จะไปโฟกัสแต่หลวงปู่ทิมหลวงปู่สุขหลวงปู่โตอย่างที่บอกเคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งผมถึงคัดมาเพราะผมมั่นใจเพราะผมเจอหน้างานจริงๆว่าโอเคเจ้าของไม่รู้ราคาพระพี่ผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบเลยว่านี่คือพระอะไรคิดว่าเป็นพระร้อยสองร้อยเพราะว่าเขาใส่ถุงแล้วก็มัดไว้เหมือนพระไม่มีราคาแฟนพี่เขาเนี่ยเขาจะเช่าพระหลักๆไว้ส่วนไอ้พระบางอย่างเนี่ยก็เป็นพระมรดกเขาเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เล่นกันประมาณ สองพัน บาทบวกลบอาจจะขายได้ สามพัน สี่พัน ด้วยซ้ำแต่เอาว่าไม่ต้องเก๊ก สองพัน บาทบวกลบซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วก็ซื้อกันได้ขายกันได้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สี่ยังวนเวียนอยู่กับหลวงพ่อคูณปิดตาเนื้อผงในรูปเนี่ยไม่รู้ว่ากะกันถูกหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆดูไม่รู้ว่าจะจินตนาการถูกไหมเอาว่าขนาดประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่ไก่ให้นึกภาพจินตนาการอย่างนั้นไว้เป็นเนื้อผงผมเนี่ยพูดตรงๆด้วยความเคารพด้วยความสัตย์จริงเอาว่าไม่ต้องเหนียมอายเลยผมพูดเลยผมไม่ทราบด้วยซ้ำว่านี่คือปิดตาหลวงพ่อคูณตอนซื้อเจ้าของเป็นคนบอกเองว่าปิดตาหลวงพ่อคูณคุณวูดดี้ลองเอาไปขายดูมันเล่นกันแพงนะบางอย่างเนี่ยผมบอกก่อนบางทีก็เรียนรู้จากลูกค้าบางทีก็เรียนรู้จากเพื่อนๆผมเอ้ยจริงป่ะพี่บอกปิดตาหลวงพ่อคูณขายได้แพงนะวูดดี้สามสี่พันนะรุ่นอะไรผมก็จำไม่ได้ผมก็โอเคก็ซื้อตามที่พี่เขาว่าซื้อมาองค์ละ สองพัน บาทพี่เขาเนี่ยอยากได้ สามพัน ผมก็บอกว่าผมไม่มั่นใจราคาเหมือนกันคือผมไม่ทราบราคาจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าใช่หลวงพ่อคูณหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็ซื้อมาองค์ละ สองพัน บาทแล้วก็ขายได้จริงๆก็ขายได้จริงๆผมก็กลับมาผมก็ขายแบ่งให้พรรคพวกไปแบ่งให้ลูกค้าไปส่วนหนึ่งได้มาหลายองค์แปดสิบกว่าองค์แบบนี้เล่นกันเป็นปิดตาหลวงพ่อคูณรุ่นอะไรก็ไปหาข้อมูลเอาแต่เอาว่าเล่นกัน สามสี่พัน บาทบางทีเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปิดตาแบบนี้พิมพ์ทรงแบบนี้ฟอร์มพระแบบนี้นี่คือพระหลวงพ่อคูณเพราะไม่ได้มีชื่อเขียนไว้ถึงได้บอกว่าพวกนี้เรารู้ไว้ ใช่ว่าใส่บาแบกหามบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นพระเราอาจจะไม่ได้ชอบพระอย่างน้อยมันคุ้นมันซึ้งอยู่ในตาเราดูภาพเราจดจำภาพเวลาเราไปเจอมันจะคุ้นนะครับผมถึงวันนั้นมันจะช่วยเราได้มันจะทำให้เรามีความรู้ที่หลากหลายหรือแม้เราจะทำเป็นอาชีพเซียนพระซื้อขายพระเราก็จะได้มีความรู้ไว้ติดตัวเพราะในโลกนี้ไม่มีใครที่รู้หมดไม่มีใครเก่งไปหมดทุกอย่างทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละประสบการณ์แต่ละเคสที่เข้ามาแต่ผมเนี่ยย่นระยะเวลาเหตุการณ์ต่างๆที่ผมได้พบเจอเนี่ยแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆจะได้รู้ว่าพระแบบนี้เขาเรียกว่าปิดตาหลวงพ่อคูณรุ่นอะไรไม่รู้แต่องค์ใหญ่เล่นกัน สามสี่พัน บาทนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ห้าเป็นภาพเบสิกเลยแบบนี้เป็นเนื้อเงินจะมีเลขเป็นปีสามแปดข้างหลังเนี่ยจะมีกระเบื้องหลังคาโบสถ์ประกบข้างหน้าเป็นเนื้อเงินลงยาจะมีหลายสีมีน้ำเงินมีเขียวมีแดงมีอะไรก็แล้วแต่มีหลายรุ่นเจ้าของพระบ้านนี้บ้านนี้ผมก็ได้มาเยอะเป็นคนขับรถตู้เขาเล่าว่าขับรถตู้ให้ทัวร์ญี่ปุ่นตอนสมัยก่อนช่วงปีสี่สิบหรือปีสี่ฝ่าเนี่ยขับรถตู้ให้นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่วัดไกด์ก็พาไปเช่าพระที่วัดคนญี่ปุ่นไม่เอากลับบ้านแต่ก็มีบางคนที่เอากลับสมมติว่าไปรอบหนึ่งมีลูกทัวร์ไปสิบสองคนสิบสามก็จะทิ้งไว้งั้นพี่คนนี้บอกว่าผมก็เลยเก็บไว้เขาก็ไม่ได้เล่นพระเขาก็ไม่ทราบเขาก็คิดว่าเป็นพระที่ไม่มีราคาเพราะว่าคนญี่ปุ่นยังทิ้งไว้ในรถเลยเขาก็เก็บไว้วันละสิบองค์ห้าองค์หนึ่งวันผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปการเวลาผันเปลี่ยนไปโลกเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนพี่เขาเก็บไว้ สามสี่ร้อยองค์พี่เขาบอกผมก็ไม่ทราบว่ามีราคาก่อนหน้านี้ก็ขายทิ้งไปแล้วองค์ละร้อยห้าสิบ สองร้อยผมก็ไม่รู้ว่ามีราคาก็ขายไปร้อยห้าสิบองค์ละห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งเขาขายไปอย่างนี้เลยนะเหลืออยู่ประมาณสักร้อยกว่าองค์นะครับผมบอกว่าพี่เล่นกันประมาณ สองพัน บาทบวกลบเอาว่า พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ขายได้แน่ผมซื้อพี่เขามาองค์ละ พันสามร้อยห้าสิบ หรือ พันสี่ร้อย จำไม่ได้นะครับผมซื้อมาร้อยเลยเออแล้วพี่เขาไปค้นเจอได้สรุปได้มาร้อยหนึ่งซื้อมาแสนกว่าบาทเจ้าของเนี่ยว้าว Amazing มากเลยตอนนี้พี่คนที่ขับรถตู้ไม่ได้ทำงานแล้วนะตกงานตั้งแต่ยุคโควิดก็บอกว่าโอ้โหผมไม่ได้คิดว่าพระจะมีราคามันมีพระอะไรที่จะขายเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ยไปจ่ายค่าเรียนพิเศษลูกสัก เจ็ดพัน สักหมื่นกว่าเนี่ยขาดตังค์อยู่แค่นั้นคือจ่ายค่าเทอมลูกแล้วก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำกินอะไรยืมอะไรหรือว่าไปลงทุนอะไรพอได้ตังค์เขาได้ไปแสนกว่าบาทเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันว้าวมัน Amazing คนไม่รู้คือคนไม่รู้ถูกแพงของแต่ละคนไม่เท่ากันเงินพันหนึ่งเนี่ยไม่เท่ากันบางคนกินอาหารแค่มื้อเดียวบางคนเงินพันหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัวบางคนเงินพันหนึ่งเขาสามารถไปเริ่มต้นทำอาชีพได้สำหรับเฮียคนนี้เงินแสนกว่าเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเขาเลยจากที่ไม่รู้ว่าพระเล่นกันจากที่ไม่ได้คิดว่าพระมีราคาแล้วก็พระที่ได้มาฟรีๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าผมถึงได้บอกว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้จริงๆแล้วก็ไม่ทราบจริงๆคนไม่สนใจก็คือไม่สนใจวงการพระถึงได้มีการซื้อขายกันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรู้กับไม่รู้ความรู้พวกนี้อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวแต่วันหนึ่งอย่างที่เรารู้มันถือว่ามีค่าวันนั้นมันจะมีประโยชน์นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่หกสิวลีหลวงปู่โต๊ะองค์นี้จะมีสภาพข้างหลังจะหย่อนสวยหน่อยหลวงปู่โต๊ะผมคงไม่อารัมภบทอธิบายอะไรเยอะนะครับผมก็จะไปกันไวๆหลายคนยังงงหลวงปู่โต๊ะบางองค์เล่นเป็นแสนบางองค์เล่นหลักพันหลักหมื่นหลายคนเนี่ยผมบอกก่อนว่ารู้ราคารู้ว่าปู่โต๊ะเล่นแต่ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่นี่คือสาระสำคัญนะครับผมรู้ว่าปู่โต๊ะแพงแต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่ไอ้คำว่าแพงของแต่ละคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่เท่ากันบางคนก็คิดว่า เจ็ดพัน ก็แพงแล้ว บางคนก็คิดว่าเล่นกันแสนหนึ่งหรือเปล่าคือสับสนไปหมดถูกหรือแพงรุ่นไหนงงไปหมดเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ไม่ได้แพงมากแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เอาว่าสัก สองหมื่น กว่าดีกว่าฟังแล้วไม่ต้องไปเก๊กพอผมบอกไป สามหมื่น เดี๋ยวจะกลายเป็นเก๊กว่าโอ้โหวุดดี้บอกเวลาจะไปซื้อเขาก็กลายเป็นซื้อแพงเวลาจะขายก็แพงนะครับผมเอาว่าสัก สองหมื่น บาทเนี่ยไม่ต้องไปเก๊กรู้แค่เป็น guideline สองหมื่น บาทเนี่ยซื้อกันง่ายขายกันคล่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับผมรุ่นนี้ก็ถือว่าพอพบเจอได้นะผมก็เจอได้บ่อยนะเป็นระยะระยะนะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเดือนนึงเฉพาะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยซื้อประมาณ สองสาม ล้านบ้านละ เจ็ดหมื่น บ้านละ สี่หมื่น อาจจะไม่ได้ซื้อเยอะแต่ด้วยพระมีราคาสูงห้าองค์ก็ปาไป สองแสน และอะไรประมาณนี้ถามว่าหายากไหมมันก็ไม่ได้หายากผมมาเจอทุกวันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ามีทุกบ้านแล้วกันใช้คำว่าไม่ได้มีทุกบ้านแต่ก็ถือว่าควรจะอยู่ในสิบอันดับอย่างน้อยให้เพื่อนรู้เป็น guideline เป็นแนวทางได้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดองค์นี้เป็นพระ standard อยู่แล้วเสมาหลวงปู่ทิมถามว่าทำไมผมถึงคัดมาทำไมถึงเอาปู่ทิมมาไหนว่าพระดังหลายคนก็รู้อยู่แล้วที่ผมคัดมาเพราะหลายคนรู้ว่าปู่ทิมเล่นหลักการเดียวกับหลวงปู่โต๊ะเด้ๆเลยรู้ว่าเล่นแต่ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่บางคนยังงงคนที่พอมีความรู้เรื่องพระจะทราบอยู่แล้วว่าเล่นกันเท่าไหร่แต่ชาวบ้านเนี่ยบางคนไม่รู้นะว่าเล่นกันเท่าไหร่แต่ผมบอกก่อนนะว่าสวยไม่สวยราคาต่างกันนะบางองค์เล่นแค่ สี่หมื่น สามหมื่น สวยๆขายได้เป็นแสนนะครับผมเอาว่าให้ดูเป็น guideline จินตนาการว่าพระเล่นกันประมาณสัก แปดหมื่นแล้วกัน เจ็ดแปดหมื่น สวยๆอาจจะแสนนึงเอาว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปถึงขนาดเป๊ะปะอะไรกันแบบนี้ถือว่าเป็นพระผิวหิ้งไม่สวยถือว่าหย่อนสวยแต่ก็ถือว่าสภาพน่ารักก็ตีไปสัก ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรประมาณนี้แล้วกันหลายคนรู้ว่าเล่นแต่ไม่รู้ว่าณปัจจุบันเล่นกันเท่าไหร่บางคนก็ได้ยินข่าวลือมาว่าปู่ทิมราคาลงปู่ทิมราคาขึ้นอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยหายข้อสงสัยแล้วนะจะได้รู้ว่าหลวงปู่ทิมเล่นกันรุ่นนี้เล่นกันประมาณนี้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่แปดสมเด็จพิมพ์รูปเหมือนพิมพ์พระแก้วนะครับผมแต่มีหลายพิมพ์ด้านหน้ามีหลายพิมพ์นะข้างหลังเนี่ยเป็นหลังเสือเป็นพระปีหนึ่งกว่าเป็นสมเด็จเจ้าคุณนอท่านเจ้าคุณนอหลายคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นพระเล่นแต่หลายคนก็งงไปหมดว่าเอ๊ะรุ่นไหนเล่นไม่เล่นอะไรยังไงแบบนี้ก็เล่นกันหลักพันกลางไปจนถึงหมื่นต้นแต่เก๊ค่อนข้างเยอะอันนี้ผมคงไม่ได้วิชาการอะไรสาธยายกันเยอะนะครับผมเน้นดูภาพแล้วกันถ้าไปเจอก็อย่างน้อยก็ให้คุ้นตาไว้ save ภาพ cap เก็บไว้ก็ได้ว่าแบบนี้เรียกว่าสมเด็จท่านเจ้าคุณนอนเล่นกันประมาณสัก แปดพัน หมื่นบวกลบอะไรประมาณนี้บอกก่อนนะเวลาฟังแล้วเนี่ยอย่าไปฮึกเหิมหลายคนเนี่ยพอฟังคลิปผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะฮึกเหิมเข้าไปค้นพระหลังตู้เย็นเข้าไปขอห้องพ่อห้องแม่ไปเปิดลิ้นชักรื้อมาว่ามีพระที่วูดดี้บอกไหมบางคนเนี่ยก็โอเคก็น่ารักดีบางคนก็ขนพระมาแบบโอ้โหผมตามคลิปมาผมพยายามหาพระในคลิปในอะไรจริงๆแล้วพระในคลิปเนี่ยผมทำเป็นร้อย อี พี แล้วนะครับผมก็ไปเลื่อนดูไม่ได้มีแค่สิบอันดับนี้และก็มีพระนอกเหนือจากที่ผมพูดเนี่ยที่เล่นหากันก็มีดังนั้นเวลาขนมาขนมาเยอะๆแล้วค่อยมาคัดกันบางคนเนี่ยก็จะเอาแต่ที่เรารู้จักแต่บางทีเนี่ยมีพระหลายอย่างที่เล่นกันนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาเวลาเราไปเจอจะได้รู้ราคารู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าพระอะไรไปกันต่อที่อันดับที่เก้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมหลวงพ่อไปรุ่นแรกเนี่ยที่เล่นกันเป็นหลักล้านหลายคนก็พอไปเจอรุ่นหลังเนี่ยก็คิดว่าเป็นพระที่ไม่มีราคาเป็นพระที่เก๋เพราะว่าไม่ทันหลวงพ่อไปเป็นพระรุ่นหลังผมบอกก่อนนะว่าหลวงพ่อไปเนี่ยท่านมีออกมาหลายรุ่นรุ่นสองก็เล่นกันหลายๆหมื่นแล้วก็รุ่นสามรุ่นสี่แบบนี้ผมไม่มั่นใจว่ารุ่นสามหรือรุ่นสี่เป็นปีห้ ห้าห้า เล่นกันหลายพันนะครับผมถ้าขายกันแบบถูกตัวกันจริงก็ ห้าหกพัน แต่เอากันแบบว่าไม่ต้องไซส์ก็ประมาณ สามพัน บาทบวกลบองค์นี้เข้าเงื่อนไขทุกประการเลยเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยนอกจากพบเจอได้บ่อยแล้วหลายคนไม่รู้ราคาคิดว่าเป็นพระกล่องทั่วไปบ้านนี้ผมไปซื้อที่ลาดพร้าวมาเก็บไว้ สี่ห้า กล่องแล้วก็มีพระอย่างอื่นด้วยเจ้าของไม่ทราบเลยว่าเป็นพระที่มีราคาคิดว่าพระเล่นกันสามร้อย สองร้อยด้วยเอ้ยผมไม่ได้ไปซื้อที่บ้านเทพมาหาผมที่ออฟฟิศมาถึงเนี่ยพระไม่มีอะไรเป็นพระกล่องพระใหม่บอกกับพี่องค์แบบนี้เล่นกันแพงเจ้าของเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นพระกล่องพระอะไรดีวันนั้นมันมีพระหลักอะไรสักอย่างหนึ่งซื้อกันไป สองหมื่น กว่าบาทแบบนี้ก็เลยเลือกซื้อให้เขามาสี่กล่อง หมื่นหนึ่ง หรือ หมื่นสองพัน จำไม่ได้แต่มันอาจจะไม่ได้ใช่สาระที่ว่าแพงมากหรือถูกมากผมถึงได้บอกว่าพระประเภทนี้มันเป็นความรู้เพราะว่าผมอิงจากที่เพื่อนๆมาขายให้ผมผมเลยทราบได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนต่างกรรมต่างวาระต่างความรู้ต่างความสามารถกันเนี่ยบางคนไม่รู้ราคาพระองค์นี้เจ้าของก็ไม่ทราบว่าเป็นพระที่เล่นกันคิดว่าเป็นรุ่นใหม่เขาคิดว่าเป็นพระกฐินและป่าที่แจกไม่มีราคาถึงแม้จะเป็นรุ่นหลังๆปีห้าห้าแต่เขาก็มีวาระในการเสกวาระในการเล่นหากันแบบนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ พันนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สิบอันดับสุดท้ายผมขออนุญาตวกกลับมาที่หลวงปู่ทิมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเหรียญพวกนี้ผมพอจะเจอได้ค่อนข้างบ่อยและหลายคนเนี่ยสับสนราคามากเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทิมวัดยายล้าคือหลวงปู่ทิมแต่ว่าไปออกที่วัดยายล้าจริงแล้วก็คือวัดละหารไร่นี่เนี่ยแต่ว่าไปสร้างและออกและแจกที่วัดยายล้าแบบนี้หลายคนงงสับสนราคาคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้คนรู้ก็พอรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่ สามหมื่น เปล่า ห้าหมื่น เปล่าเป็นแสนเปล่าคือรู้ว่าเล่นแต่ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่บางคนก็ไม่รู้คิดว่าเป็นพระเก๊เป็นพระอุปโลกเป็นพระหลวงคนแล้วหลวงปู่ทิมไปเลยองค์นี้เจ้าของเนี่ยพอรู้ว่านี่คือหลวงปู่ทิมแต่ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่แบบนี้จะมีโค้ดกับไม่มีโค้ดด้วยองค์นี้ไม่มีโค้ดราคาก็จะหย่อนลงมาถ้ามีโค้ดก็บวกไปอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ปู่ทิมผมต้องอย่างนี้มิได้พาดพิงลูกศิษย์หรืออะไรผมอ้างอิงจากปัจจุบันที่ซื้อขายตอนนี้ปู่ทิมค่อนข้างจะราคาลงมา drop ลงมานะเพื่อนๆฟังแล้วไม่ต้องไปแข่งราคานะบอกกันนะว่าปู่ทิมราคาลงนะนี่ผมพูดถึงสื่อกลางทั่วไปไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวผมผมพูดเนี่ยไม่ได้มีได้มีเสียอะไรตรงนั้นอยู่แล้วปู่ทิมราคาลงอย่างแต่ก่อนเนี่ยสามหมื่นนะปัจจุบันนี้ก็สักหมื่นกว่าองค์นี้เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทิมวัดยะลาสภาพก็ถือว่าสวยเดิมแต่ว่ามีโค้ดกับไม่มีโค้ดแบบนี้ไม่มีโค้ดเอาว่าราคาประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกแล้วกันนะครับผมแต่ระวังนะพระมักมีลมเดิมแต่ถ้าเราเป็นพระที่อยู่ในบ้านก็เชื่อได้ว่าเป็นพระที่แท้แล้วก็สวยเดิมนะครับผมอ่ะพอรู้ราคาเป็น guideline พอรู้เป็นสังเขปถ้าเพื่อนๆที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมทำไว้เป็นสิบเป็นห้าสิบ อี พี แล้วเพื่อนๆเข้าไปดูย้อนใน อี พี ต่างๆเข้าไปดูเราจะได้ไม่ต้องมีความรู้แค่สิบจะได้มีความรู้เป็นร้อยองค์พันองค์มันก็จะได้ซึมซับไว้เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงหรือเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี บางคนเนี่ยโพสอะไรไปปุ๊บเนี่ยเม้นกันแชร์กันไวมากนะครับผมถึงมาจุดนี้ได้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันผมอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณเพื่อนๆถึงแม้จะเพิ่งรู้จักกันใน อี พี นี้ก็ตามไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือเพิ่งมารู้จักผมมารู้จักวุดดี้เฮ้ยนี่คือวุดดี้เหรอ ยังไงแล้วถ้าจะมาพบผมเข้ามาที่ออฟฟิศ walk in เข้ามาได้ตามวันเวลาเที่ยงถึงห้าโมงเย็นทุกวันหยุดทุกวันอาทิตย์ในหนึ่งอาทิตย์ผมจะมีหยุดเพื่อเข้าไปซื้อพระตามบ้านไม่ว่าจะไปกรุงเทพไประยองไปสมุทรสาครไปสมุทรปราการผมจะไปซื้อถึงบ้านถ้าเป็นเคสใหญ่ๆที่ต้องการจะให้เหมายกบ้านผมอาจจะไปหลังจากที่ออฟฟิศปิดหรือจะเอาพระมาคัดมาแจกแจงมาเลือกมาซื้อมาปรึกษาก็ให้มาวันเวลาทำการช่วงระยะนี้ผมอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับผมถือว่าไม่นิดนึงถือว่ายุ่งมากๆเพราะว่าช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยผมมีธุระที่ผมจะต้องไปสะสางไปเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเป็นนู่นเป็นนี่อาจจะมีวันหยุดที่บ่อยขึ้นเฉพาะเดือนนี้นะแล้วเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนอะไรที่ว่ามันลงตัวแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังปีใหม่อะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างไรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาวันนี้ไม่รู้จะขอบคุณไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนที่จะมาสรรเสริญหรือมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนได้นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับผมแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ